วันนี้จะมาบอกทริคเล็กๆครับ การถอดลูกปืน ลูกปืนปลายเกียร์เนี่ย ตายหมุนไม่ได้ เราจะไม่ต้องซื้ออะไรมากมายครับ หนึ่งเลย กระดาษหนังสือพิมพ์ สอง น้ำนี่ นี่น้ำ งงเลย แล้วก็สปายที่แหย่เข้าไปได้นี่ แหย่เข้าไปได้ครับครับครับ ค้อน ดูนะครับ ว่าเขาทำยังไง ก่อนอื่นเลย กระดาษหนังสือพิมพ์ แช่น้ำไป แช่น้ำไป แน่ ท่องนะโมสามจบ นี่ฉีก ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเลย ฮะ ออกมาแล้ว นานหน่อยรูของวีโก้ในเนี้ย ช่องหนังสือพิมพ์เข้าไปเติมแม่น้ำ เนี่ย แฮ่ เห็นไหม ท่านี้ครับ แล้วก็ง่าย ครับผม